ทุกคนคะก็จะบอกว่านะใครสนใจชานบะก้านะคะอยากให้มีติดบ้านอยากให้ลองเอาไว้ให้ลูกกินไม่ต้องถามว่าเป็นโรคอะไรแล้วค่อยกินไม่ต้องถามว่า,าโรคนี้กินได้ไหมโรคนั้นกินได้ไหมคนคะสมุนไพรอะคะ่ะที่มันเป็นสมุนไพรบ้านๆที่มันเป็นสมุนไพรแค่ดูแลเลือด ดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองมันเป็นแค่สมุนไพรที่แบบทาให้สมดุลร่างกายเราอ่ะเป็นปกติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะธาตุเบาบางคนอาจจะธาตุหนักบางคนกินแล้วท้องเสียในช่วงแรกๆบางคนกินแล้วไม่ถ่ายในช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะเพราะร่างกายมนุษย์ไม่เหมือนกันร่างกายคุณกับร่างกายครูไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องออกมารูปแบบเดียวกันไหมไม่ใช่ค่ะบางคนกินแล้วถ่ายท้องดีมากเลยวันละสามรอบ บางคนกินแล้วท้องอืดไปสามวันแต่คุณจะไม่อึดอัดแต่ถึงแม้จะถ่ายท้องคุณจะไม่รู้สึกเพียเลยเขาจะไปทําให้ร่างกายของคุณมันเกิดสมดุลก่อนทําความรู้จักอะคะ่ะหลังจากนั้นทุกคนกินเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกว่านอนหลับสบายอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ,นะคะแล้วที่เห็นได้ชัดสุดนะคะที่ครูเห็นได้ชัดสุดนะสําหรับตัวครูเองเนาะครูเคยเป็นไมเกรนทุกคนเวลาเป็นไมเกรนอ่ะมันจะปวดหัวแล้วมันจะอาเจียนคนเป็นไมเกรนนะทุกคนมันเหมือน นรกอยู่ในตัวเราอะค่ะมันทรมานนะคะเวลาเป็นไมเกรนน่มันจะปวดมากทุกคนพาลาเอาไม่อยู่ซาร่าพาลายาเก็บปวดเอาไม่อยู่ต้องกินยาไมเกรนโดยเฉพาะแล้วเวลามันปวดมากๆนะมันปวดลงไหลทุกคนมันปวดแล้วมันปวดแบบนะคนเป็นไมเกรนจะรู้ดีทรมานอะทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวนี้คุณไม่รู้จักคําว่าปวดหัวเลยทุกคน ครูไม่รู้จักคําว่าปวดหัวเลยครูไม่รู้จักคําว่าโอ้ปวดหัวปวดหัวเนี่ยไม่รู้จักเลยมันก็มีบ้างตอนแดดล้ร้อนที่มันก็แบบเอ้ยเราดูโทรศัพท์เยอะใช้สายตาเยอะมันก็ส่งผลต่ออันนี้เป็นปกตินะฮะทาไมหมอมาขายทําไมหมอปุ้มมาขายทําไมพยาบาลพี่เพนพยาบาลป้าปูพยาบาลอีกเป็นสิบมาขายทําไมหมอโอมาขายทำไมคนที่เขามีความรู้ด้านสมุนไพรเขามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อะ ทุกคนที่เขาแบบอยู่ในออจะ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 ผูดไม่ได้ทุกคนค่ะถ้านะมันไม่ดีมันเป็นอันตรายออยไม่ออกให้เราหรอกค่อนะอันดับแรกก่อนเลยนะอันดับแรกก่อนเลยสองฮาลานไม่เอาตัวเองมาการันตีให้คุณรู้ไหมฮาลานเนี่ยเนียบเฮียบเฮียบมาก กว่าจะได้ฮาลานอีชั้นตรวจหนึ่งปีทุกคนไม่ใช่สมุนไพรใดก็ได้ฮาลานนะคะสมุนไพรได้ฮาลานยากที่สุดอีฉันก็ไม่รู้อ่าอีฉันจะขอกระดิ่งเบอร์ไหนอะค่ะทุกคนคะคุณจะไปตรวจอะไรร้อยแปดพันเก้าอีฉันไม่รู้อีฉันรู้มาแค่ว่าการได้ฮาลานแล้วเป็นตัวสมุนไพรยากสุดค่ะ แล้วชาชั้นดียังไงก็มันเป็นสมุนไพรเนี่ยมันมีเชือกเห็นไหมเห็นไหมเชือกกับเนี่ยทำมาจากเยื่อใบหม่อนดูนะชงสองรอบใส่น้ำร้อนด้วยสองรอบนู่นนี่ใครรักสุขภาพก็กินไปนะดีกว่าไปป่วยแล้วค่อยกินกินตอนนี้เพื่อดูแลหรือบางคนป่วยแล้วกินเพื่อไม่ให้หนึ่งไม่ได้จะได้ไม่ต้องตายไวสองจะได้ไม่ต้องทรมานจะได้ดูแลเฮ้ยบางคนฟลุกฟลุกไปฟลุกฟลุกมากินไปกินมาเอา้าหายอย่างนี้แบบหนึ่งนะคะ แก้วที่สองนะใบเตยหอมมากฟินมากแก้วที่สองนะคะหลายคนจะชอบแก้วแรกเพราะมันจีจัดฟีดเฟี้ยวอะไรเงี้ยแต่แก้วที่สองนะมันจะได้กลิ่นแบบใบเตยหอมมากทุกคนแล้วคุณเป็นคนชอบกินน้าําใบเตยนะคะแล้วทุกคๆๆนกะินดังๆนะกินดังแล้วได้ใจอร่อย,ยนะคะ